สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ทำการจะมาปลดรูนอัปเกรดอันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นทางด้านของ รูนเกาะอมตะนั่นเองนะครับ ซึ่งผมทำการปลดไปแล้วทั้งหมด 2 รูนนั่นเองนะครับ นี่นะ ซึ่งผมการปลดรูนคมแฝกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรูนอัปเกรดนะ แล้วก็รูนหัวใจนั้นนะครับอัปเกรดนะปลดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือรูนอันสุดท้ายนะครับที่ผมยังไม่ได้ปลดนะ ก็เป็นทางด้านของ เกาะอมตะนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะได้พลังขึ้นมาอีกโอ้ผมคิดว่าน่าจะหลายล้านนะ น่าจะหลายล้านเลยอ่ะ ซึ่งค่าสถานะที่มันได้มาก็มีทำแถวล่างเลยครับนี่นะตั้งแต่แถวคำว่าได้รับชำนาญไม่ย่อท้อที่ซ้อนทับได้โอ้โหอันนี้ถือว่า น่าจะดีนะครับ เพราะว่าปกติไอชำนาญไม่ย่อท้อเนี่ยมันน่าจะทับซ้อนหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือมันซ้อนทับได้นะผมก็ไม่รู้กันนะครับว่ามันจะ เก่งขึ้นมาหรือเปล่านะสำหรับอันนี้ แต่ก็คิดว่ามีดีกว่าไม่มีนะใช่ปะมีดีกว่าไม่มีอ่ะ โอเค ซึ่งรูมาตาผมก็ได้ทำการได้จากกิจกรรม รางวัลอันดับคะแนนในบอสแดนมายานั่นเองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมอันใหม่ล่าสุดนะ ก็คืออันนี้นะครับผมนะกียุคในอะไรเนี่ยกียุคมายานั่นเองครับนี่นะเป็นบอสในแดนมายา ก็นี่ครับผมนะเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไอทางด้านของกิจกรรมอันนี้นะ โอเคอ่ะผมก็ได้จบอันดับที่3นะครับของไอ ในเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ได้จบอันดับ3ก็นี่ครับผมนะ ทางด้านของรางวัลก็ นี่ครับผมนะ1ถึง3ก็ได้เป็นเกาะอมตะนะ ซึ่งอันดับ4ลงไปก็อดนะครับผมนะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่อยู่ top 4ลงไปด้วยนะ คือมันได้แค่ top 3จริงๆนะสำหรับไอกิจกรรมนี้นะ โอ้โห ก็เสียดายแทนเหมือนกันอ่ะ ซึ่งพวกนี้นะครับ วันที่ผมลงคลิปก็น่าจะเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับวันสุดท้ายนะ ซึ่งก็ นี่ผมนะผมอยู่ใต้14,000นะ ซึ่งของเรามันก็มี top 1ถึง3เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ ก็มีเป็นอะไรเนี่ย ก็แชทฮีโร่แดนมายานะครับทั้งหมด 7 วันนะ ที่ 2 ก็ 30 วัน ที่ 1 ก็ถาวรนะ ซึ่งกรอบรูปร่างก็มีเป็นไซตามะทั้งหมด 3 ประเภทนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวค่อย มาดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เพราะว่าผมไปถามทีมงานมาทีมงานก็ไม่ได้บอกนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ ขอให้มีของที่ต้องการแล้วกันนะสำหรับรูปร่างไซตามะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับว่าเราปลดรูนอมตะเนี่ย พลังมันจะขึ้น200ล้านหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เข้าไปปลดเดี๋ยวขอฝากร้านเติมเกมสักหน่อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมที่ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนผมขอแนะนำเว็บ 24pay เลยนะครับผมนะ เว็บที่เติมเกมที่ดีสุดราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนไม่ว่าจะมีเกม RoV Free Fire PUBG One Punch Man นะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น rate สำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ ซึ่งใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนลดได้นะครับ คูปองก็คือ NKXD นะครับที่ผมขึ้นอยู่บนจอนั่นเองนะ โอเคผมนะใครที่สนใจอยากเติมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคมาตอนนี้พลังก็อยู่อันดับที่1นะครับ193ล้านนะซึ่งพลังก็สูสีกับ PNK นะครับผมตอนนี้นะซึ่งมาลุ้นกันนะครับว่า PNK นี่คือมีท่าไม้ตายหรือเปล่านะแต่ว่าในตอนเนี้ยนายคงขอ200ล้านก่อนละกันนะโอเค มาซึ่ง PNK ก็น่าจะออนอยู่นะ มา เดี๋ยวพอขอการรับรางวัลเลยแล้วกันนะสำหรับรูนเกาะอมตะนะโอเคก็ได้เป็นกล่องเลือกอัญมณีทั่วไปนะครับ1กล่องนะเราก็ได้เป็นคริสตัลมายาทั้งหมด30อันเกาะอมตะ1อันนะแล้วก็ตั๋วสุ่มเสบียงรูนนะคะ16ใบนะอ่ะรับไป โอเค ได้เรียบร้อยนะสำหรับรูนเกาะอมตะนะ โอเค มาแล้วเข้าไปที่คำว่ารูนเลยละกันมาโอเคนะครับผมตอนนี้เราสามารถปลดอัปเกรดได้เรียบร้อยนะนี่ โอเคไปเดี๋ยวขอการอัปเกรดแล้วกันนะครับดูนะพลังมันจะเด้งสักเท่าไหร่ไปอัปเกรดเลยละกันบับ อ่ะบวกไป ขึ้นมาอีก300,000โอ้โหนี่นะโอ้ขึ้น193ไอ้194ล้านเรียบร้อย โอเค ซึ่งรูนมันก็มีให้เราใส่นะครับแต่ว่าผมไม่มีรูนนะโอ้โห แล้วรูนเราไปไหนหมดเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่ารูนเราไม่มีแล้วโอ้โห แย่แล้วนะครับตอนนี้นะมันจะไม่ถึง200ล้านแล้วนะเพราะว่าไม่มีรูนโอ้โห แย่แล้วนะครับตอนนี้ทั้งงานเข้าแล้ว <laughs> โอ้ไม่มีรูนใส่อ่ะ อัญมณีอะไรเนี่ยกันชนหรอ ต้าน ulti ทั้งทีม damage ulti ทั้งทีม ผมขอเอาเป็นนี้แล้วกันนะครับผมนะเป็นอัญมณีกันชนนะต้าน ulti ทั้งทีมอ่ะเลือกมา โอเค ตอนนี้มันน่าจะให้เราใส่อีก2เม็ดนะซึ่งอีก2เม็ดผมก็ ยังไม่มีรูนนะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ในนี้มันสามารถแลกได้นะครับผมนี่นะแลกได้ประมาณ2เม็ดเดี๋ยวขออนุญาตแลกเลยแล้วกันนะเพราะว่าพลังมันจะได้พุ่งอีกนะ อันนี้อะไรเนี่ย damage ulti ทั้งทีมอันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้ผลแม่นยำไม่ค่อยผลต้านทานอ่ะเดี๋ยวขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผมนะ damage ulti ทั้งทีมอ่ะ แลกมา โอเค แล้วมันเหลืออีกประมาณ1อันนะคะที่เราต้องการนะ อันนี้อะไรเนี่ยผลต้านทาน กับผลแม่นยำหรอ ผมขอเป็นผลต้านทานแล้วกันนะอ่ะแลกมาโอเค ตอนนี้ก็ครบทั้งหมด3เม็ดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวของการใส่รูนเลยแล้วกันนะแต่ว่าไม่สามารถตีบวกเลเวลได้นะครับเพราะว่าเรามีแค่3เม็ดเองนะรูนมันน้อยอ่ะขอใส่แผ่นแรกเลยกันนะผมนะอัญมณีคืบหน้าใส่ไป ปั๊บ โอ้ขึ้นมาอีก2ล้านหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้นะโอ้เยอะมาก อ่ะ เม็ดที่2อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนอ่ะเม็ดที่2นะครับเป็นอัญมณีกันชนนะเป็นการต้าน damage ulti ทั้งทีมอ่ะ ใส่ไป บับขึ้นมาอีก2,300,000อุ้ยตอนนี้เราก็18ล้านนะครับใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะสำหรับ200ล้าน โอเคอ่ะสุดท้ายมาเป็นอัญมณีปลอด damage นั่นเองนะครับเป็นการผลต้านทานทั้งทีมนะใส่ไปเลยบับ เรียบร้อยนะครับผมพลัง201ล้านเรียบร้อยนะสำหรับคนแรกในเซิร์ฟเวอร์517นะครับ อย่างสุดอย่างโหดอย่างตึงนะโอ้โห นี่ผมนะพลัง200ล้านคนแรกในเซิร์ฟเวอร์ นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอพาดูแฟดหน่อยแล้วกันนะครับโอ้แฟดนี่คือพลัง40ล้านเลยนะสำหรับตัวละครแฟดประกายแสง UR นี่ขนาดอัดของไม่สุดนะดาวม่วงยังอัดไม่สุดนะครับนี่นะยังอัดไม่สุดเลยส่วนนี้ก็ยังไม่ได้อัดดาวม่วงนะเพราะว่า option มันเป็น HP นะผมก็เลยไม่ได้อัด โอเคถ้าคิดว่าอัดเต็มน่าจะพลังประมาณ40ประมาณ45ล้านได้นะถ้าเกิดอัดเต็มจริงๆแต่ว่านี่คือเราไม่ได้อัดเต็มนะก็แบบกระจายทั้งทีมแล้วกันเนาะ โอเค200ล้านคนแรกเรียบร้อยนะสลับพลังนะ โอเคอ่ะ ตัวละครสุดแกร่งก็อันดับ2นะครับเป็นแฟดประกายแสง UR นะตอนนี้ก็ยังไม่5ดาวม่วงนะคะอีกนิดนึงนะก็ ค่อยๆฟาร์มเสร็จไปแล้วกันเนาะนี่ก็ขายประมาณนิดนึงนะสำหรับเศษแฟดนะก็ค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็สุ่มคอเด็กนะ คอเด็กก็น่าจะสุ่มแหละเดี๋ยวขอเช็คตั๋วดำแป๊บนึงอะ ตั๋วดำตอนนี้มีทั้งหมด127ใบนะครับแต่ว่ายังซื้อไม่หมดนะ อ่ะซื้อได้อีกประมาณ22ใบก็ตีไปประมาณ149ใบนะครับเดี๋ยวก็เติมเพิ่มนะสำหรับคอเด็กก็น่าจะเอาแค่ part 1พอเลยเนาะเพราะว่าคอเด็กก็เอาแบบมาเป็นแค่ตัวคอนะ damage อาจจะแบบหวังผลไม่ค่อยได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวขอพาไป ดวลในศึกดวลตัว bug หน่อยแล้วกันนะครับมาดูกันว่า หลังจากที่พลัง2ล้านล้านแล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะสำหรับทีมผมนะ โอเคแต่ว่าทีมที่ผมใช้จริงก็คือผมใช้เจ้าดักชายแทนเจ้ากระบองเหล็กนะแต่ว่านี้เดี๋ยวขอแบบจัดหนักจัดเต็มทีมเลยแล้วกันนะแบบ full team มา201ล้านโชว์ศักยภาพให้เขาดูหน่อยแล้วกันนะว่ามันจะโหดจะตึงสักขนาดไหน มาคู่ต่อสู้คนแรกของเรา ใครบ้างเนี่ย111ล้าน111ล้านโอ้โหเอาใครเดีย คนนี้ไหมคนซ้ายมือโอเค มาเดี๋ยวขอใจคนนี้แล้วกันนะโอ้โหแต่ว่าพลังมันห่างกันตั้งเกือบ100ล้านเลยอ่ะโอ้โห แต่ว่ามันเยอะสุดแล้วนะครับในโซนนี้นะมันไม่มีพลังแบบมากกว่านี้แล้วอ่ะ โอเคอย่าหาว่าผมรังแกคนพลังน้อยแล้วกันนะเพราะว่ามันมากสุดก็ได้แค่นี้119ล้านอะ มา เอาเลยละกัน หมายผมนะกด auto ไปเลย บับ มา จังหวะนี้นะครับเขาได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนแต่ว่าไม่เป็นไร มา หมายผมนะแฟดป่าไปหนึ่งดอก154ไอ้158ล้าน damage ติดโล่ไป3ตัว หมาแฟดเขาป่าคือมา43ล้าน damage เรามาครับเจ้านี้เกวินทำการเตะ stun มาหนึ่งทีอู้ติด stun 2ตัวนะ งานงอกละ ตอนนี้ครับงานงอกนะ เพราะว่าแฟดของเราติด stun น่ะ นะเริ่มยุ่งแต่ก็ไม่เป็นไร มา ถือว่าเราต่อให้ก่อนแล้วกันนะสลับตัว โดน stun นะไม่เป็นไร เราต่อให้ก่อน เขาเรียกว่า ออกที่หลังขำดังกว่าอ่ะโอเค มาฝากเข้าป่ามาหนึ่งทีจังหวะนี้6เป้าหมาย156ล้าน damage แล้วมาครับ passive คิงจอยมาอีกหนึ่งทีแล้วมาครับผมนะแฟดปาดขึ้นมา208ล้าน damage โอ้ยังไม่ติดโล่สักตัวนะสำหรับทีมนายคุงแล้วมาครับตอนนี้แฟดนายคุงทำการไล่ ulti ไปหนึ่งที178ล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้ ulti ของจริง6เป้าหมาย301ล้าน damage ติดโล่ไป4ตัวแล้วมาครับจังหวะนี้ไปแฟด อุ้ย441ล้าน damage โอ้เรียบร้อยนะครับเกวินหงายหลังไปเลยโอ้โหนะ damage โคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตรายมา จังหวะนี้เอเฟมนะคงปาดไปหนึ่งที มาพอให้17 18 damage เพราะว่าติดโล่ของเจ้าโกเคเซอร์ UR หมาผมนะ passive คิงจอยพาแฟดไล่ปาด40ล้าน damage นะโคตรโหดโคตรมันนะครับสำหรับอันนี้นะ โอเคปาดขึ้นมา ตอนนี้แฟดของนายคุณนี่คือเหลือประมาณ5หลอดขาวนะครับก็ถือว่า ก็โอ้โหก็หายไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับหลอดขาวนะ แฟดฝั่งตรงข้ามนี่คือคิดว่าน่าจะไม่ธรรมดานะคิดว่าน่าจะอัดเต็มกราฟแหละมา G4 ทำการล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิงมาหนึ่งที21ล้าน damage แล้วแฟดนายคุณทำการปาดเคอไปหนึ่งที20,000 damage มาครับจังหวะนี้โกเกเซอร์ UR เทิบแล้วก็คุยังไปหนึ่งที15 damage มา ใจหนึ่งผมก็อยากได้ไออาวุธสามนะของเจ้าโกเซอร์ UR นะเพราะว่ามันเท่นะใจหนึ่งผมก็อยากได้แหละแต่ว่า มันแพงนะถ้าจะเอาจริงมันแพง อ่ะ โอเคฝากเขาปากขึ้นมาหนึ่งที166ล้าน damage โอเคยังรับได้อยู่ แล้วมาครับกระบอกเลย UR ฟาดใส่ G4 เต็มๆ2ล้าน damage เพราะว่าติดโล่อมตะนั่นเองโอ้โหนะจังหวะนี้ปากคือมา133ล้าน damage โอ้ย เบาก่อนลูกพี่นะแหมใส่เต็มการ์ดจริงๆสำหรับคนนี้นะ damage ถือว่าแรงใช้ได้ โอเคไปป่าคือไปหนึ่งทีสำหรับแฟต UR โอเค มา จังหวะนี้เข้าสู่ด้านที่2มา แฟดทำการป่าขึ้นไปหนึ่งที25ล้าน damage แล้วมาครับแฟดฝั่งตรงข้ามป่าขึ้นมาหนึ่งที32ล้าน damage มาครับแฟดขอทำการป่าขึ้นมาหนึ่งทีจังหวะนี้29ล้าน damage หรือเปล่า แล้วมาครับแฟดในคนทำการไล่โจมตีไปหนึ่งที10 20 damage ก็น่ารักนะครับจังหวะนี้นะเพราะว่า มันติดโลมาตะนะ มันติดโลมาตะเลยไม่ยอมตาย มา แฟดทำการป่าขึ้นไปหนึ่งทีจาก ulti จริง12 ล้าน damage แล้วมาครับ passive คิงจวย20 damage แหม่ damage มันช่างน่ารักซะเหลือเกินนะจังหวะนี้โอเคเขาปาขึ้นมา33ล้าน damage แต่ว่ากระบองเหล็กเราก็ยังยืนได้สบายๆนะยังไม่มีปัญหา เฮลเฟมป่าไปหนึ่งที455ล้าน damage เอ้ย Damage Hellflame อย่างแรงนะนี่ขนาดของไม่ตันนะครับ400กว่าล้านนะแรงมาก แล้วมาครับ G4 ทำการฉีดมา1ที41ล้าน damage แล้วมาครับจากนี้แฟนทำการปาดขึ้นไป1ที40,000 damage เรียบร้อยนะครับ G4 ระเบิดตาย เหลือเจ้าแฟด UR 1ตัว ว่ายังไงครับจังหวะนี้ จะรอดหรือไม่รอดนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ มา จังหวะนี้ก็เหลือแค่1ตัว1ต่อ5 5ต่อ1ถือว่าต่อให้ไม่ใช่นะ เขาต่อให้เราหรือเราต่อให้เขาเนี่ยอ่ะโอเคป่าคือมา แล้วมาครับแฟดเรียบร้อยนะครับระเบิดตาย ไม่รอดนะสำหรับคนนี้นะอ่านชื่อว่าอะไรผมก็อ่านไม่ออกเหมือนเคย อ่ะเดี๋ยวขอให้สักครู่นึงแล้วกันนะกำลังมันเลย เอาคนไหนเดียอุ้ยเจอสายฟรีเบอร์1นะสำหรับพระเจ้าเต่าเชนะ เจอแล้วก็ขอแวะทักทายแล้วกันนะครับผมนะพี่ชาสุดที่รักนะ โอเคมา นายคุง200ล้านเจอกับสายฟรีอันดับ136ล้านไป จัดเลยละกันใครที่ไม่ได้กดติดตามช่องเต่าเชก็ลืมไปติดตามช่องเต่าเชด้วยครับผมนะส่งเต่าเชไป100,000 sub นะใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะผมนะ มา จังหวะนี้นายคุงได้เปิดก่อนหรือเปล่าจากการไล่โจมตีไป ผมนะแฟดป่าไป1ที117ล้าน damage แล้วมาครับแฟดของเต่าเชปากขึ้นมา1ทีจังหวะนี้76ล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้โซนิกจงอาทำการตัดลูกไฟไป5ลูก23ล้าน damage แล้วมาครับผมนะ passive ของคิงจวย มาครับจังหวะนี้แฟด UR 6เป้าหมาย ปาดขึ้นมา อุ้ย107ล้าน damage โอเคนะครับผมโบลอสติดโล่ไป1ตัว แล้วมาครับผมนะแฟดในคุ้งปาดขึ้นมา98ล้าน damage นะครับผมนะติดโล่ไป2ตัว มา จังหวะนี้ผมนะเจอกับสายฟรีเบอร์1มา100กว่าล้านนะครับสำหรับสายฟรีนะถือว่าตึงนะครับผมนะเต่าเชนะ136ล้าน มาผมนะเฮลเฟรมป่ามา1ทีจังหวะนี้14ล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้แฟนนะคงป่าขึ้นมา1ทีจากการแล้วโจมตี378ล้าน damage โอ้โหติดโล่ไป4ตัวนะจังหวะนี้แรงมาก หมายผมนะโบลอสฉีดไป1ที78ล้าน damage โบลอสนะคงทำการเดสมอลเลยเรียบร้อย แล้วหมาผมนั้นนะคงปากขึ้นไป123ล้าน damage แล้วมาครับผมนะแฟดนะคงปากขึ้นมา150ล้าน damage โอเคหมาผมนะ passive ของจวย หมายผมนะปากขึ้นมา20ล้านไอ้20 damage 20ล้านที่ไหนนะ20 damage มาแฟดเต่าเชฟปากขึ้นมา1ที35ล้าน damage แล้วมาผมนะแฟดนะคุงปากขึ้นมา18ล้าน damage โอเค จังหวะนี้ก็ต่างคนต่างติดโล่กันไปนะเพราะว่าก็ มันเป็นโกคิเซอร์ UR นะโลมาตะก็คือติดกันไปนะยาวๆน่าจะไม่ต่ำกว่า2 turn นะสำหรับคู่นี้นะเพราะว่าโลโก้มันก็อยู่ได้ประมาณ3ชั้นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ น่าติดได้ประมาณ3ชั้น สำหรับโลโก้นะใครที่มียุง UR ก็สบายๆนะครับสำหรับการเชิญโลโก้นะก็ยุงไล่ป่าไล่ป่าไล่ลบโลกันไปนะ มา แฟดป่าขึ้นมา1ที โอเคยังรับได้อยู่ มา จากวันนี้คิงทำการฮิวเรื่องกันไป มาตอนนี้แฟดเต่าเชนนี่คือป่าใส่ในคุงไม่ยั้งนะ119ล้าน damage แล้วมาผมนะกระบองเหล็กตีมาแล้วหนึ่งที โอเคแฟดป่าขึ้นมาหนึ่งที111ล้าน damage เรียบร้อยแล้วผมนะ กระบองเหล็กของนายคุงลูกรักตายเรียบร้อยโอ้ยยอมไม่ได้นะครับจังหวะนี้นะกระบองเหล็กตายยอมไม่ได้จริงๆมา ได้เวลาล้างแค้นให้กระบองเหล็ก UR โอ้โหนะกระบองเหล็กตายไม่ได้ มาเรียบร้อยผมนะคิงจัวของเต่าเชตายเรียบร้อย มา จังหวะนี้เหลือทั้งหมด4ต่อ3 3ต่อ4สนามและไปหนึ่งทีแล้วก็แฟดไล่ปาดไป ผมนะปาดขึ้นมา18 damage แล้วมาครับผมนะ passive ของคิงจวย ปาดไปหนึ่งที15 damage แล้วมาผมนะจังหวะนี้ก็ไล่โจมตีไปหนึ่งทีอ่ะไล่ปงไล่ปาดกันไปนะครับจังหวะนี้จะเป็นการไล่โจมตีปลอมๆนะ มา ปาดขึ้นมาหนึ่งที แล้วมาผมนะไฟของเต่าเชปาดขึ้นมา เน้นๆ46ล้าน damage ติดโล่ไปทั้งหมด4ตัว แล้วมาผมนะแฟดในคงปาดขึ้นไปหนึ่งที15 damage แล้วมาครับจังหวะนี้เฮลเฟมปาดขึ้นมา มาพอให้7 damage แล้วมาครับจังหวะนี้แฟดในคงปาดขึ้นไปหนึ่งที2,100,000 damage แล้วมาครับโลกของเต่าเชปลดเรียบร้อยเฮลเฟมปาใส่เฮลเฟม เรียบร้อยครับผมนะตายเรียบร้อยสำหรับเฮลเฟมของเต่าเช แล้วมาครับจังหวะนี้เหลือ4ต่อ2 2ต่อ4ว่ายังไง เรียบร้อยครับผมนะสำหรับเต่าเช โดนเผาไม้ของเจ้าเฮลเฟมนะเผาจนตาย ได้ไหมของเจ้าไอ แฟดนะโห1,300 ล้านนะครับโคตรแรงนะถือว่าแรงมาก อ่ะ โอเค เป็นไงบ้างสำหรับการปลด rune ใหม่นะผมสำหรับเกาะอมตะนะก็ถือว่าเพิ่มพลังแบบโคตรเยอะนะแบบมหาศาลนะสำหรับไอเกาะอมตะนะ ผมบอกเลยนะครับผมนะในอนาคตจะมีการอัปเกรดดาวขึ้นไปอีกแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหถึง5ดาวนะครับผมนะสำหรับ rune นะมีถึงสูงสุด5ดาว โอเค ใครได้ติด top กิจกรรมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมนะว่าติดกิจกรรม top นี้นะเพราะว่า ของรางวัลเนี่ยมันมีแค่ top 1 ถึง 3นะครับในเซิร์ฟเวอร์นะถึงจะได้ไปใครได้ไปก็ถือว่าคุณโชคดีนะคุณ ไม่ทรัพยากรในการไปต่อสู้กับคนอื่นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณการสำหรับการผมพลัง200ล้านคนแรกในเซิร์ฟเวอร์นะก็ถือว่ามาไกลเหมือนกันนะครับผมนะปีนี้ก็วางเป้าหมายไว้ที่ประมาณ250ล้านนะสำหรับพลังรวมนะไม่ใช่ดิพลังหนึ่งทีมนะก็ขอสัก250ล้านละกัน แต่ถ้าเกิดถึง300ล้านก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ โอเคไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะโอเคบ๊ายบาย